ครับร้านอีรักปีช็อปรับเติมเกมมือถือทุกเกมในประเทศไทยนะครับ แล้วก็เปิดบริการมา 8 ปีรับรองไม่มีการ refund แต่อย่างใด เพื่อนๆทักมาได้นะครับ มีทุกเกมในประเทศไทยฮะสวัสดีครับ มี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Black clover M นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงหินรีออฟนะครับ เดี๋ยวจะเอาของเซิร์ฟนอกมาแปะให้ดูนะนี่คนถามมาค่อนข้างเยอะมากนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้ทุกคนเสพติดการรีหินออฟนะครับ ก็คือแพ็กเกจนี้แต่ คืออันนี้บอกจริงนะ ถ้าใครยังไม่เติม แนะนำให้เติมนะครับนี่ไม่ใช่หมีเป็นทีมงานหรือว่า เขาจ้างอะนะ แต่คืออันนี้บอกจริงว่ามันคุ้มจริงๆ เพราะว่า 550 บาทมาเติมผ่านหมีเหลือประมาณ 400 ราคาแล้วแต่วันนะ บางวันก็ 430 นะครับ ก็หินรีออฟเนี่ย มันสามารถรีได้เลยครับ ก็คือ 1 ครั้งเนี่ยต่อ 1 หิน เวลารีมันจะรีทั้งหมด 4 ออฟเลย เดี๋ยวขออนุญาตพูดสำหรับผู้เล่นไม่ทราบนะ ครับ
How about a thank you for bailing you out again?
เดี๋ยวนะออฟไหนมีออฟไหนมีวะลืมละ เอ มันมีออฟหนึ่งหมี max เกือบหมดเลยอะ อันนี้ก็ใช้ได้นะ แต่เสียดายอันนี้มันไม่เป็นเปอร์เซ็นต์อะถ้าสมมุติอันนี้เป็น M attack เปอร์เซ็นต์ attack เปอร์เซ็นต์นี่จบแล้ว กู win เลย winner เลยสบายตัวลอยเลยนะ เดี๋ยวนึงนะ ออฟ max หมีหายไปไหนวะ อันนี้ก็ดี แต่ทำไมอันนี้มันอยู่กับโนเอลอ๋อนี่มันสาย attack อันนี้เพิ่งไปลงหอมานะครับอ่ะเนี่ยแหละ อันนี้น่าจะดีที่สุดของหมีแล้วแหละ ถ้าทำไมมันไปอยู่กับโนเอลวะ เฮ้ย กูปวดหัวเลยวะ อ๋อ ก็โนเอลก็ตัวเนี้ย <laughs> หลอนนะครับ ทำหลายเกมมากไปตอน <laughs> ทำหลายเกมมากไปนะตอนนี้ หลอนอย่างแรงเลยตอนนี้ อ๋อมีจำได้นี่ ออฟนี้ นี่ โอ้โห มันก็ใส่อยู่ปะโท เนี่ยครับ เห็นป่ะ crit rate Crit rate damage res นี่ไม่เอานะ แล้วก็ damage เปอร์เซ็นต์แล้วก็ attack เอ้ย ไม่ใช่อันนี้ มันมีอีกอันนึงออฟดีกว่านี้นะ มันไปไหนแล้ววะ อันนี้ครับ นี่ออฟเทพ นี่เห็นไหมครับ crit rate 8% แล้วก็ M attack เป็นหน่วยแล้วก็ attack เปอร์เซ็นต์แล้วก็ M attack เปอร์เซ็นต์นี่ อันนี้หมีรีออฟแล้วหมีได้ แต่ว่ามันรี4ออฟนะครับ โอ้โห เสียเวลาเพื่อนๆเลยนะ ขออภัยนะครับ นี่วิธีรีออฟเนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้หินเล็กใช่ไหมครับ มันจะสุ่มรี4ออฟ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้หินระดับกลางเราจะล็อกออฟได้ออฟหนึ่ง ต่อไปหินระดับ2หินระดับสูงเนี่ย เราจะล็อกได้หมด2ออฟก็คือ วิธีสุ่มอันนี้หมีแนะนำนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆไปลงดันลงหอเนี่ย ได้ของมาบางทีอาจจะสุ่มได้ออฟเทพ ออฟเทพก็อย่างเช่น crit rate เนี่ย อันนี้ต้องนำก่อนเลยอันแรก ถูกไหมครับ ต่อไปก็ M Attack ถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นเป็นสายเวทนะ หรือว่าเป็น cri damage ก็ได้ ส่วนใหญ่เขาจะเน้นก็คือ cri rate อันแรก แล้วก็ M attack เปอร์เซ็นต์หรือไม่ก็เป็นในส่วน cri damage ขอ2 ออฟก่อน เสร็จแล้วเนี่ยอนาคตเนี่ยเขาก็จะไปหาหินระดับสูงครับ แล้วก็มาล็อก2 ออฟแล้วก็กดหลีก2 ออฟให้ออกประมาณนี้แหละ เนี่ยถ้าออกประมาณนี้ทุกชิ้นเลยก็คือเล่นได้เลยครับ แต่จริงถ้าเกิดตรงนี้หมีเปลี่ยนหมีอยากเปลี่ยน M Attack ครับที่เป็นหน่วยออกแล้วก็เป็น cri damage แค่นี้คือสุด เพราะฉะนั้นถ้าทำหมีตอนนี้ที่เขามีขายอยู่100ชิ้นนะใครยังไม่เติมเติมไปเลยครับหมีแนะนำนะ <laughs> เพื่อนๆบอกว่าพี่หมีมาขายของนี่ว่าเฮ้ยจริงๆแต่ว่ามันดีมากนะมันสามารถทำให้เราออฟตันได้ครับแล้วก็จะเป็นออฟที่เราสามารถใช้ end game ได้เลยนะ เนี่ยหมีก็รีของโนเอลอ่ะอันเดียวเนี่ยหมีทำเนี่ยดู M Attack 30,000 ใช่ไหม หมีมีใส่ Attack ชิ้นหนึ่งครับมันเลยน้อยนะถ้าเกิดเอาตรงนี้ออกไปเอานี้ออกไปก็ได้ เฮ้ยแต่ถ้าใส่หน้าไม้ออฟมันจะไม่ได้ครับ ออฟมันจะไม่ได้นะเนี่ย ดูดิตกไปเยอะเลยอ่ะ เดี๋ยวหมีค่อยไปแก้แล้วกันเดี๋ยวใส่ไปก่อน เอา M Attack มาแต่ว่า M Attack หมีออฟไม่ตันไงเนี่ยได้แค่เนี้ยอันนี้ดีกว่าเลยใส่อันนี้ไปก่อน ก็อย่างที่บอกครับคือเราควรรีนะถ้าเกิดเรารีเนี่ยเราออฟ max อันนึงอ่ะ ทำเซตหนึ่ง max เนี่ยมันจะทำให้เราเล่นเกมง่ายไปเลยเว้ยจริงๆนะ ต่อไปนะครับในส่วนการเข้าเรื่องไปเลยนะการเข้าเรื่องเลยนะครับว่าเราจะทำยังไงใช่ไหมสำหรับอนาคตเนี่ยจะมีหินรีออฟที่ไหนขายใช่ไหมอันนี้อ้างอิงจากเซฟนอกนะแต่คือพี่เพื่อนๆต้องเข้าใจว่าอันนี้เซฟไทยมันอาจจะไม่มีก็ได้หรือว่าเขาอาจจะขายอย่างเดียวก็ได้อันนี้ก็อยู่ที่เขานะครับเดี๋ยวมีขออนุญาตแปะให้ดูนะครับ2รูปเลยนะรูปขวาก็คือในช็อปเนี่ยอันนี้เราสามารถใช้เพชรดำซื้อได้เลยนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกคือพี่ไทยตอนนี้ยังไม่เอาเข้านะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า ต่อไปในส่วน ฝั่งซ้ายเนี่ยมันคือตีบอสเวิร์นครับตีบอสเวิร์นเห็นปะมันจะมีในส่วนหินระดับกลางกับหินระดับต่ำให้เราแลกนะครับอย่างละ50กับ50ก้อน ส่วนถ้าเกิดสมมุติเป็นในใช้หินดำเนี่ยเห็นไหมครับมันจะมีให้เราซื้อเนี่ย10ก้อน10ก้อน ต่อไปนะครับวิธีหาอีกแบบหนึ่งก็คือการลงหอครับแต่อย่างที่บอกคือเซฟ JP ตอนนี้เพิ่งอัปเดตมีหอมาใหม่นะแต่ว่าตอนนี้ของพี่ไทยยังไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วการลงหอใหม่เนี่ยเพื่อนๆอาจจะต้องรออัปเดตก่อนแต่ไม่รู้ว่านานแค่ไหนเพราะว่า JP เพิ่งจะเข้านะครับแต่ไม่ต้องห่วงหรอกไทยมันอัปเดตไวจะตายเนาะ คือเอาง่ายๆนะ หินน่ะถ้าเกิดผ่านระดับ5เนี่ยครับจะได้ทั้งหมดก็คือหินขั้นต้นก็คือระดับต่ำสุดเนี่ยไอหินที่เรารี4 option เนี่ย40อันขั้นกลางเนี่ย30อันแล้วก็ขั้นสูง20อันนะครับ ก็หอมันชื่อว่า New Hall of Illusion นะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากหาระดับกลางกับระดับสูง เอ้ยจริงๆระดับกลางก็มีซื้อแต่ระดับสูงมันต้องมาหาในหอ ในหอ New Hall of Illusion อย่างเดียวนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ ก็คือสรุปตอนนี้ไม่มีทางหาได้เลยครับ นอกจากว่าเขาจะเอามาส่วนเอามาใส่ในกิจกรรมตีบอลเวิร์ดไอ World Boss 1ถูกไหมต่อไปก็คือในส่วน เอามาใส่ในร้าน shop ครับ เอามาใส่ในร้าน shop ใช้ Black Crystal ซื้อได้นะ อันนี้ต้องอยู่ที่ว่าเขาจะอัปเดตเมื่อไหร่นะครับ เอ๊ะมันอยู่ไหนวะเนี่ยเนี่ยครับร้านนี้เลยเนี่ยเราต้องรอก่อนครับ ต้องรอก่อน ก็ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นเซฟ JP เมื่อก่อนเขาจะรอจากหาจาก2ช่องทางนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวอนาคตเนี่ยถ้าเกิดมีหอมาใหม่ มันก็จะสามารถได้ทั้งหินสูงแล้วก็หินกลางหินต่ำด้วย ก็จะทำให้เราเนี่ยมีหินรีออฟสบายๆ ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนตอนนี้ยังไม่มีหาก็อย่างที่หมีบอกคือก็ต้องเติมอย่างเดียวนะครับ ประมาณนี้นะ อ่ะเอาเป็นว่าเผื่อคลิปนี้หมีจะเป็นประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยในการสำหรับคนที่ถามนะครับต่อไปก็ไม่มีอะไรครับ ก็อย่างที่บอกคือถ้ายังไม่ได้เติมก็จัดไปได้เลยนะครับแพ็กเกจหินรีออฟ <laughs> เพื่อนๆบอกขายอีกแล้ว <laughs> เฮ้ยแต่เอาจริงคุ้มจริงๆ นี่บอกจริงนะ ถ้าแพ็คเนี้ยมันมีให้ซื้ออีกสัก2แพ็คหมีก็ซื้อนะ เพราะว่าหมีรู้สึกว่า จ่ายไป450อะ รีออฟอะเอาแค่ออฟเทพๆสัก2ชิ้นใช่ไหมทั้งตัวแค่นี้ก็คือเก่งมากแล้วครับหมีพูดถูกไหมดีกว่าเราไปลงอะโอ้โห รองเท้า 4,000 กุ้งอีก 4,000 ตัว ลงไปยังไงนะ โอ้โห กว่าจะได้ครบนานมากครับของอ่ะเอาแค่ว่าไอ้พวกของบวกอะ drop ยาก
How about a thank you for bailing you out again?
อันนี้มีบอกจริงนะไอ้ที่หมีลงใช่ไหมแล้วหมีรู้สึกว่าเหนื่อยที่สุดในชีวิตเลยใช่ไหมก็คือการหาธนูอะม่วงบวกไอ้พวกเนี้ยเนี่ยไอ้ม่วงบวกอะ drop ยากมาก ยิ่งเป็นธนูเนี่ย อันนี้หมีไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันจะ drop ยากขนาดนี้เพื่ออะไรนะครับ งงมากเลย ไม่ได้อันนี้ใส่ไปแล้วหายบานเลยอะเพราะว่ามันมีส่วน option attack 7%ด้วยนะครับ ใส่ไปก่อนแล้วกัน เอาเป็นว่าเผื่อถ้าเกิดผู้เล่นมีคำถามอะไรเกี่ยวกับการหาหินรีออปชั่นก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ถามได้นะครับ โดยสรุปตอนนี้เพื่อนๆคือต้องซื้ออย่างเดียว แต่ถ้าถามหมีนะ100ชิ้นคือคุ้มมากในราคา 550 บาท ถ้าเติมผ่านหมีก็จะถูกลงด้วยนะครับ รับประกันเพื่อนๆ100ชิ้นนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ดวงกากจริงๆอ่ะ เพื่อนๆจะได้ออฟตัน2ออฟ ใส่ทั้งตัว แค่นี้ก็คือเล่น แค่นี้ก็คือจะเล่นง่ายเลยครับทุกคอนเทนต์เลย แล้วเดี๋ยวถ้าเพื่อนๆดวงดีก็อาจจะแบบ ใช้สัก50ก้อนตัวละครหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็ไปใช้อีกตัวหนึ่งถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆกะว่าจะรีออฟใช่ไหมมีแนะนำเซต M Attack เซตหนึ่งครับ แล้วก็ P Attack เอาแค่นี้พอ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆที่ไม่ได้เล่นเซต M Attack ก็เอ้ยไม่เล่น P Attack ก็ M Attack 2เซตเอาแค่นี้ก่อน ไม่ต้องไปทำเซตป้องกันนะ ยังไม่ต้องทำเซตป้องกันเซต buff อะไรพวกนี้ ตอนนี้ damage สำคัญสุดนะครับ ยังไงขอให้คนเล่นเกม Black clover M อย่างมีความสุขนะครับแล้วเจอกันนะครับ